วันนี้นะครับ สิบสาม ธันวาคมนะครับ ครบรอบ สี่ ปีของ Pan Predator Gold นะครับ เป็น Limited Edition นะ ในรุ่นนี้นะครับ ราคาตอนนั้นก็เกือบประมาณ หกพัน บาทครับ แต่เป็นงานฝีมือของคนไทยที่ใช้ระบบพิมพ์แบบ สาม ดี นะ พิมพ์ขึ้นรูปพื้นขึ้นมาแล้วก็เป็นผ้าถักนะครับ ทีนี้ไปดูแถบที่แพนใช้คือเป็นแถบพลาสติกนะ ติดกาวและ steam เข้าไปนะ แถบตัวนี้นี่พอผ่านอายุการใช้งานมา สี่ ปีนะ ใส่เดือนละครั้งครับ โดยประมาณนะ คู่นี้แล้วก็ไม่ได้ใส่วิ่งด้วยนะครับ ตัวผ้ายังคงทนอยู่นะฮะ มีปัญหาที่แถบพลาสติกที่ติดขอบขอบนิดเดียวเอง เท่านั้นเองฮะ ที่มันหลุดออก แต่เดี๋ยวถ้ามันหลุดออกไปทั้งหมดแล้วเราแกะออกทั้งหมดก็จะสวยเหมือนฝั่งเมื่อกี้นะครับ ตัวพื้นที่เป็น สาม ดี ขึ้นรูปนะครับ ก็ยังคงสภาพอยู่แต่มีลักษณะของยุ่ยๆหน่อยๆ ตัวพื้นนะ และพื้นตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ support ที่ทำเป็นรูปตัว S นะ ซิกแซกหน่อยๆ มันจะยุบตัว แล้วก็พยุงเท้าให้เป็นแผ่น ข้อดีของ สาม ดี Print ของแผ่นเนี่ยคือเวลาเราเหยียบอะไรที่มันเป็นขรุขระมันจะเป็นแผ่นนะ เป็นแผ่นใหญ่ๆเลย ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ยวบยาบนะ มีความแข็งพอสมควรนะ ถ้าสะกิดเตะโดนข้างข้างน่องอย่างเงี้ย <laughs> ก็มีรอยได้นะ ตามสไตล์ของ Predator Gold เขาเลยพื้นแข็งแต่นิ่มนะครับ แล้วก็ส่วน support ด้านในนี่จะลื่นๆหน่อย ส่วนด้านท้ายเนี่ยที่เป็นหนังชุบสีมาเนี่ยจะมีการถลอกอยู่ครับ เขาจะมีเคลือบเป็นเหมือนยางใสๆแดงๆสีดำๆอะบางๆอยู่ ขูดออกได้ครับ ตัวนี้นะ แล้วก็จะลอกก็จะเห็นผิวจริงๆ อย่างนี้จะเป็นขุยหน่อย ถ้าเปลี่ยนเป็นหนังกลับอ่ะน่าจะดีนะฮะ ส่วนของตัวโลโก้แพนที่ใช้วิธีเย็บด้วยด้ายได้ขึ้นรูปด้วยด้ายอย่างนี้ผมถือว่าโอเคนะ แล้วเตรียมเปลี่ยนแถบข้างที่ลอกออกสีเหลืองนะฮะ เป็นการเย็บด้วยลวดลายหรือการทอขึ้นรูปจากลวดลายของลายผ้าลายนิดของผ้าเลยเนี่ย แพนตัวนี้จะสวยและคงคงทนมากนะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ ครบรอบ สี่ ปีของแพน Limited Edition Predator Gold ครับ